ถ้าเราอยากจะเอาไฟไปใช้ข้างนอกแบบไม่มีแบตแล้วก็อยากจะใช้นานๆด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องมีแบตเตอรี่ V-mount เราต้องมีทั้งแผงรับแบต V-mount ที่สามารถต่อกับไฟได้ แล้วก็มีแบต V-mount ด้วย รวมๆแล้วเนี่ยราคาก็จะประมาณ 7,000 กว่าบาทเลย แต่ล่าสุดครับ ZGCINE เขาได้ผลิต Battery Grip ออกมา ให้สามารถต่อกับไฟกำลังสูงได้โดยตรง ในราคาแค่ 4,290 บาทเท่านั้นครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบด้ามจับในตัว แล้วก็ที่ปลายด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว holder lamp ที่สามารถต่อไฟกำลังสูงได้ตรงๆเลย แล้วก็มีพอร์ตสกรู1/4ในตัวให้สามารถต่อกับกล้อง แล้วก็อุปกรณ์เสริมได้อีก ในชุดจะมีสายมาให้ 2 เส้นครับ เป็นสาย D-tap to DC กับสาย Type C to Type C ถ้าเรามีไฟกำลังสูงที่มีช่องพอร์ต DC แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำสาย D-tap to DC เนี่ยมาต่อใช้งานได้เลย ไฟขนาดไม่เกิน 100 วัตต์หรือเล็กๆ แบบนี้จะสามารถใช้งานได้แน่นอนครับ จากที่ไอได้ลองทดสอบมานะครับ ใช้ไฟกำลัง 80 วัตต์ เปิดความสว่าง 100% จะสามารถใช้ได้นานต่อเนื่องถึง 1 ชั่วโมง 25 นาที แล้วก็ไฟเนี่ยจะไม่ได้ลดความสว่างลงด้วยนะครับ คือใช้ได้เต็ม max 100%ตลอดเลย จนกระทั่งแบตหมดเนี่ยไฟถึงจะดับไปที่ 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเราเปิดความสว่างแค่ครึ่งนึงเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับจะเป็นช่อง Type C ช่องนี้จะเป็นช่อง Input แล้วก็ Output ในตัว ถ้าเราจะชาร์จตัว Battery Grip ตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำอะแดปเตอร์ USB ต่อไฟบ้าน แล้วก็เสียบผ่านสาย Type C ต่อเข้ามาที่ช่องนี้เพื่อชาร์จอุปกรณ์ได้เลย แล้วถ้าเราอยากจะชาร์จอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ น้อยๆ เช่นมือถือหรือไฟ LED ขนาดเล็ก ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์เหล่านั้นผ่านช่อง Type C ช่องนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น Fast Charge แบบ PD Charger ชาร์จไวมาก แล้วก็ชาร์จอุปกรณ์ได้ทุกรูปแบบเลย ตั้งแต่ 5 ถึง 25 โวลต์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ต่อเข้ามาครับ แบตเตอรี่จะมีขนาด 6,000 มิลลิแอมป์และแน่นอนครับ ไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับ power bank ได้ เพราะว่าเป็นแบตคนละประเภท จะสามารถชาร์จมือถือได้หลายรอบมากกว่า แล้วก็จ่ายไฟได้กำลังสูงกว่าด้วย ที่ด้านใต้จะมีช่องสกรู1/4ให้สามารถนำไปต่อกับขาตั้งกล้องได้อีกนะครับ ความยาว 19 เซนติเมตร ขนาดกำลังดีถือจับได้ถนัดมือ น้ำหนัก 600 กรัม ก็จะประมาณมือถือ 2-3 เครื่องรวมกันครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็สะดวกมากเพราะว่าเป็นด้ามจับในตัวสำหรับใครที่มีไฟ LED ขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ COB แบบนี้ หรือไฟ LED panel แบบนี้ที่มีพอร์ต DC ก็สามารถนำไฟเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานนอกสถานที่ได้เลยในการเติมแสงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ไอก็แนะนำตัวนี้เลยครับ Battery Grip ZGCINE ZG-H90 ราคา 4,290 บาทเท่านั้นครับ